สำสบายดีพี่น้อง กินส้มเด้อ ปูนมะขามยั่วๆ อืม อือหือ อืม โอ้ยสิตกเหรอ กินมะขามลูกเห็นแล้วขนมน่ะ ฮะ มะขามเจกากีมาขึ้นมาให้
มากอีหยังจ่อยเนี่ย
เขาโอดหมากยังเกาะหมากเถาเถายังนี่แหละ
ครับ
อือฮะ
เอออันนั้นบ่จักเคินหมากอิหยังมาหวดหมากอิหยังนะ
เนี่ยมาใส่กล้องยัง
เขากินบ่
ถ้าจะหัวหมากยังเนาะ
มันหยัง คือ บ่เคยกินดอกมันคล้ายๆคือหมากพริกพวนแต่มันสิมีขน หมากอิหยังนะเขาๆ
หมากไข่ห้ำบอกจะมีคน หมากยังพี่น้อง
มันเป็นพวงคล้ายคืออันแต่ว่าบ่มีบ่เคยเห็นแล้วบ่เคยกินดอก
บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยกินคือกัน
เคยกินแต่หมากพริกพวนหมากพริกพวนก็เป็นแซงแบบนี้แต่มัน มันน้อยเกี้ย
ถ้าก็เคยซีมครั้งแรกเมื่อนั้นน่ะน้ำนองดำ น้องดำมันเอามา มาอันหนึ่งมาพี่ขวัญ
เออสรุปแล้วมันก็ตระ
สมสม
ตระกูลกับอันหมากพริกพวนนั่นแหละ แต่มันสิต่างแต่มีคนเนี่ยมันคล้ายๆคือกัน เออลองซิมมาก่อน อืม
กินมั่ว จะมากินได้หรือเปล่า
ตระกูลอันเดียวกันกับหมากพริกพวน นี่ข้างในกับแบบหมากพริกพวนเลย
เฮ้ยฉีกประแดกเนี่ยนะ
รสรสชาติคือหมากพริกพวน เอาเปรี้ยวๆ หมากพริกพวนน้ำบ่ อืม เปรี้ยวอมหวาน เดี๋ยวเขาเอิ้นหมากอหย่าง อ๋อ ไปมาหาย
อีเธอกำลังสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ บอกอีเธอ อีเธอกำลังสิแกงเห็ดวะ อีเธอกำลังสิต้มจืด อีเธอบ่ปากพี่น้อง อีเธอกำลังสิล้างเส้น มันแม่นอยู่เฮ้ยเส้นแบบนี้นะที่เราเอามาเฮ็ดกันนะ
เสร็จมันแล้ว
แล้วก็มาล้างแป้งหั้นนะ
อันนี้เส้นสด กระสาบกระสาบ เอากระโต๊ะมาด้วย โต๊ะเขียวโต๊ะมาไง
ตกน้อยนี่วะ มันคือก๋วยจั๊บพี่น้อง ก๋วยจั๊บบ้านเฮานี่แหละ
อันนี้เป็นเส้นสด
บ่แม่นอุบลเด้
ก๋วยจั๊บลาว
ก็มาล้างแป้งออก
เป็นเส้นลาว
เขาเจ้าสิบ่กินแกงหน่อไม้แหล้วเนาะ
อันนี้สองโล ถุงละโล มันนิ่มๆมันเป็นเส้นสดเส้นสดนี่สิเก็บไว้บ่โดนประมาณอาทิตย์เดียวนี่ ตกเน่าขึ้นเชื้อรา
ขึ้นเฮ็ดแล้วแม่นบ่
เอออันนี้เขาเพิ่งเอามาจากบริษัทมื้อเช้าทาเอา
<laughs> คำเว้าคำจามาจากบริษัทคักแน่
เอา เอารถเขามาส่งมื้อเช้าไปนั่งทาบักโดน
อืม
เฮาล้างเฮาสิบ่ลวกแยกหม้อใส่น้ำมันเลย เพราะว่า <coughs> เฮาล้างแป้งเอาเรียบร้อยแล้วมันบ่เหนียว
หมูยอนี่จะเอาลงก่อนบ่ โอ้จะได้เส้นลากขึ้นมา มันจะเป็นเครื่องแกงหน่อไม้เขา เฮ็ดไม่ใหญ่เอามาให้
สะอ่อนบ่พี่น้องเฮ็ดปลวก
คือยังดอกใหญ่บ่
ยังออกเอิ้นเห็นคล้ายๆคือเฮ็ดปวกอันนั้นเนาะหัวเฮ็ดปวกหัวปี
อืม
เบิ่งแน่ละเบิ่งขาเบิ่งน่ะเบิ่งแน่
อันนี้มาเฮ้ยเอามาเบิดกระกระซ้ำนะ
นี่ จูบมันน่ะ
เอามาเบิดกระซ้ำนะ
คันเฮ็ดปวกเขาดอกมันบ่ได้ดอกใหญ่ปานนี้หรือว่ามันงามบ่นะ
ยกมา
นี่เบิ่งแน่น่ะ
อีหยังวะเห็ดเพาะเห็ดปวก
เฮ็ดพอก็ยังออกอยู่เด้อพี่น้อง สิเกี่ยวจนเกี่ยวเข้าแล้วเฮ็ดพอยังออกอันนี้เฮ็ดละโงก เฒ่าแล้ว
อืม อืม บ่หุงข้าวบ่ตัวนั้นนะ
ผมหาปีแล้ว
ได้หาปี ก็ฮู้หาก็มาอยู่ได้ปีเดียวนึง
ว้าวน้ำซุป ผักก่อนหัว อันนี้ออก
ตักขิง
ขิง ยังเปิดด้วย
อืม
อยากสิแนะนำว่า ต้มข้าวเปียกต้องใส่ขิงพี่น้องกลิ่นมันสิหอมแบบดับคาวกระดูกหมูหรือว่า แล้วมันหอมแบบเข้ากันแล้วก็ข้าวเปียกแต่ว่าบ่บ่มีใครบอกดอกผู้ใดใส่ลองเบิ่งกันเลยแบบ เออมันเข้ากัน แต่พอเฮาสิอันนั้นเฮาก็ตักออกนะแต่มันหอมซื่อ
แอบเชียร์
ซอยขิง
แอบเชียร์แอบเชียร์ บ่อันใหม่อันนี้ไม้ไต้นี่เจ้าใส่ประจำบ่
อืม
ฮะ
อืม
เจ้าเลิกใส่แล้ว
เขาเลิกใส่แล้ว
ใช้น้ำมันเครื่องแทน
น้ำซุปกระดูกหมู ต้มประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นเด้อ กระดูกต้องต้มเปื่อยๆ
แต่ว่าเราต้มแค่
โอ้ยอันนี้ก็เป็นชั่วโมงแล้ว ใส่ถ่านสองรอบแล้ว
เอากล้วย
เจ็บนี่น้องว่าดี
หนึ่งขาวบ่เนี่ย
หอม
ถ้าไปใส่สูตรงามแท้ บ่มากองฮีดได้นี่ สองจุกสามจุก มันก็สามารถเอาไปกินได้เลยมันบ่ขิงนะ หื
จืดแล้ว
ต้านโควิดอีกเพราะว่าอีก ต้มร้านแล้วเผื่อห่อ
เออในใจนะเอาเครื่องปรุง
เสียงไผวะอยู่ทาง
เป็นสดอย
อีจอยบ่
คือลากเขาลากออกอยู่
เฮ็ดหยังวะ จะมาเฮ็ดหยัง
ลากประตูเอง
อืม
กินน้ำขนม
โอ้ยตกใจเบิดแมงขนุน เอายังลงต่อเฮ้ย
เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียมเจียว หอมแดงเจียว
เอาคือสีเดียวกันวะ
คนเอากระเจียวแต่ว่าแม่นบ่ มันก็จะทำให้หอมรสชาติ
ผู้ใดอยากได้บ่าวมีอันไปเป็นพ่อครัวพี่น้องเอ้ย
ติดต่อได้
ติดต่อมาโลดเอาเอามันไปเลย เอามันไปเลยจ้า
อันนี้จะเป็นหมูยอ
นั่นคือ เออว่าสิตัดภาพไปหาอันซาจอย นางไปหาอันหน่อไม้เดี๋ยวไปเจอกันกับบักซินบ่
บอก
หึ
มาคนละทางมาคนละเถื่อ
เอา เออไปหาหน่อไม้ข้างมาคนละเถื่อ
ไปไปมัน
เครื่องปรุงใส่หมดแล้วใส่รสดีใส่เกลือน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นผงนัว
สร้างผงนัวเม็ดน้อย
พอใส่บหลาย
มันบ่นัว
เอาข้าวเปียกลงเลยพี่น้องเลย
เอาลงเลยติ
หวาย
เลิศเลอ
จะรออะไรมันเที่ยงแล้ว
เลิศ
มันหอมเลย
หอมยังวะ
หอมกระเทียมเด้อ
กลิ่นขิงกลิ่นกระเทียม เจียวหอมเจียว
ถ้ากินนำกันพี่น้อง รับรองแกงหน่อไม้แคนเซิล
บ่เบิด เบิดคือเก่าแล้วแต่ผู้มักผู้บ่มัก
ว้าว หม้อบักใหญ่ หลายคนมันสิว่าคือบ่ต้มแยกหม้อลวกเอาอืม
อืม
ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว ถ้าบ่ล้างแป้งเอามันสิเป็นน้ำเหนียวตุยๆเลยเป็นน้ำแป้ง
อืม
ปัจจุบันน้ำคือหลายแท้เส้นลาวมันมักอืดเด้ เวลามันอืดเต็มหม้อน้ำก็บ่มี เขาใส่เพื่อมันอืด
มันมักขึ้นน้ำ
มันมันขึ้นน้ำมันก็ได้ลาย
ต้มกระดูกหมูพี่น้องเปื่อยๆ
กระดูกกระดูกแท้กระดูกหว่าแท้บ่เดี๋ยวนี้หรือจั่งใด มันเป็นจั่งใดกระดูกน่ะ
แพง
มีซี้นนำอยู่
นี่
มันจะเกินไปหา
อืม พอได้แหน
เกินไปไหว
เราน่าสิซื้อเลือดมา
แม่นแต่ว่าใส่เลือดก็
น้ำตก จะคนให้มันเป็นหยังเฮ้ย
คนให้มันแตกเส้นมันเป็นก้อน
ไม่ใช่ก็ถึงหาเนาะ
เพราะว่าเส้นมันลงไปมันเป็นก้อน เส้นเวลามันสุกมันก็ฟูขึ้นมาเลย
บ่ได้กินแต่เฮิงปานใดแล้ว
จะโดนแล้ว เฮ็ดกินตั้งแต่เป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือน
เมื่อก่อนนะบ่มักแหละก็บ่เคยเฮ็ดกิน แต่เคยมาเฮ็ดที่นี่ครั้งแรก
เพราะว่ากูจิกหัวมึงใส่
เออ
มึงเป็นทาสรับใช้กู
อันไหนบ่เป็นก็ให้เฮ็ด
อืม
อืม
เขาเราเป็นคนคิดเมนู
อืม
เดี๋ยวก็ให้เจ้าเป็นคนเห็น
แต่เฮ็ดบ่เป็นเออ
คนที่สร้าง คนที่คิดเมนูน่ะคือเราพี่น้อง แต่คนทำน่ะคือมัน
ขนาดคนทำยังงงนะอ้าวมันใส่หยังแน่
อืม แล้วแต่มึง อืม แล้วแต่มึงจะใส่ กูต้องกินเมนูนี้
เออถ้าเฮ็ดออกมาบ่แซ่บ
อืม มึงก็โดนด่า
มันก็ด่า
อ้าว <coughs> นางจ่อยนางยืนยันไปแล้วเมื่อวานนี้ไลฟ์สดนางว่านางสิตายอยู่บ่อนนี้นางว่าอืม
อย่ามาตายเซ็งเงินเขาได้จ่อย
อย่ามาตายอยู่นี่เลย
<laughs> ย่าน
ตายใส่ก็ตายแล้วนะ
เอ็งยากที่เรามาสิอย่างแบบแบบลงไปเอ้ยตัวเองยัง
บ่มาได้ในน้ำมันคือฝดวะมันบ่ตายง่ายดอกกระเทยนะตายยาก
นอนยากตอนนี้แกใส่กัน
บ่เว้าเรื่องซะจ่อยดอกเดี๋ยว
แต่หมาเนาะ
ข้าวเปียกเราสิบ่แซ่บ
อืมอืม
เนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปใส่นะ
ตะกี้ตะกี้อ่าตะกี้โดยส่วนตัวเราก็เราก็บ่มักดอกพี่น้องเอ้ยอันข้าวเปียกนะอ่าแล้วไปสุรินทร์ไปสุรินทร์แล้วไปแวะอุบลไปแวะอุบลแล้วลองเบิ่งแล้วลองสั่งอันลองสั่งก๋วยจั๊บเบิ่ง
เขาเจ้าเอิ้นก๋วยจั๊บ ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลเลยก๋วยจั๊บหรือว่าเป็นหมูยออุบลเนาะเวลาเฮ็ดก๋วยจั๊บต้องมีหมูยออุบล
บอกเลยว่าแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยอื้อ
ก็บ่ค่อยมักแต่ว่าเคยกินอยู่ก็เลยจำรสชาติมันได้
อันนี้เด้ เราก็เลยแบบเออว่ะมันแซ่บกว่าข้าวปุ้นนี่หว่า <laughs> แซ่บกว่าข้าวปุ้นซะ
เผลอก๋วยเตี๋ยว
แบบเออบ่แม่นเออแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวว่าหรือว่า
อืม
ว่าแล้วว่าข้าวปุ้นอะไรมันแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวนี่หว่าเราว่า
แต่มันก็ขึ้นกับบางเจ้าเจ้าบ่แซ่บกับให้ตายเถอะท่านผู้ชม
เออ เอ้า <laughs> ก็สิแซ่บทุกเจ้าหั้นแหละเนาะเดี๋ยวผัดเดี๋ยวผัดเออเฮ้ยเราไปอุบลเฮ็ดจั่งใดย่างเข้าร้านเขาเจ้ามึงว่าร้านกูแซ่บบ่ซั้น
บ่ได้ระบุชื่อพี่น้องเลย
บ่ได้ระบุร้าน
ท่านบ่แซ่บก็จะได้สิตั้งละ
อืมเขาก็สิถามว่าร้านนี้น่ะแซ่บอยู่บ่ติ
อืม
อายาอาพระเจ้า
มันเป็นหยัง
เดี๋ยวสิว่าน้ำลายบ่หลายเพื่อมันอืด
เอามาเฮ้ยน้ำมาเฮ้ย
นี่
ตกลงมันสุกอยู่นี่
สุก
อ้าวมันคือบ่ขึ้นมาซะเส้นมันน่ะ
อ้าวมันก็บ่ขึ้นเลย
ฮะ
มันก็บ่ขึ้นเลย
เอาคันต้มน่ะมันบ่ขึ้นบ่เฮ้ยคือแบบว่าเวลาเราลวกน่ะมันคือขึ้นมาซะ
มันสุกแล้ว
ขนาดนั้น
น้ำก็ยังร้อนอยู่นี่ตามด้วยผักตั้งช่ายพี่น้องผักตั้งตั้งโอ
ขึ้นส่าย
น้ำบ่หลายแต่ว่าเวลาเรากินพูนมันสิเหลือแต่ตอน
แม่นเลย
กดแชร์พี่น้องกดแชร์
ไปซีมเบิ่งเอา
สามารถติดต่อบ่มีทางใดบ่
ติดต่อด้านล่างพี่น้องเห็นอยู่บ่เบอร์โทรด้านล่างนี่
อืม
อืม
แล้วก็ inbox เข้ามา
อืมเจ้ทางประตูน้ำเพิ่นว่าขอเบอร์บ่าวหมีนี่ต้องแลกกับกุญแจอิหยังเกาะกุญแจรีโว่ราคาแปดแสนเก้าแสนเหรอคะ <laughs> เราก็เลยบอกว่าได้ครับเจ๊ <laughs> ถ้าถ้าเจ๊ถ้าเจ๊จะให้แค่เบอร์โทรเบอร์เดียวแลกกับเงินแปดแสนเก้าแสน มาเด้อครับเจ๊ เจ๊ทางประตูน้ำแล้วก็ทุกทุกท่าน ที่กำลังเบิ่งกำลังชมอยู่ มากินก๋วยจั๊บ เราต้องใส่หยังอีกนี่
เวลาเขากิน
เลือดบ่
เวลาเวลาเขากินกับมี
อันนี้เขาปรุงรสเรียบร้อยแล้วรสชาติเป๊ะแล้ว
คันอยากใส่พริก
เวลากินก็เพิ่มแค่น้ำส้ม
เออเออ
เอ้ยน้ำบักนาวกับ
กับ
อืมน้ำมะนาวกับบักพริกผง
พริกป่นแค่นั้น
คันคันอยากใส่คันบ่อยากใส่แล้วก็แล้ว
แล้วก็เอาหอมโรย
แต่ว่าเราน่ะเราน่ะบ่ค่อยใส่พริกดอกพี่น้อง
ต้นหอมโรย
เราตักออกไปเรากินโลด
แต่ว่ากินจืดๆนี่ก็รสชาติมันแซ่บแล้ว
แบบคล้ายคล้าย
น้ำส้มน้ำคันผู้มัก
คล้ายคล้ายแบบอิหยังเกาะต้มจืดนะ
น้ำตาลพร้อมคันผู้มัก
แล้วก็โตมาแคทถ้วยมา
เนี่ยกระตูนมาเปลี่ยนอะไรข้างใน
เจ้า
ตักยอเข้าไป
ใส่หม้อนะเขาจะตัก
อัน
อ้าวไม่เหี่ยวอยู่ว่า
ตักยอเข้าไป อ่า สู่อัน อัน ข้าวเจ้ามายาม มา มาจอบ
มีหลายคนอยู่บ่
มาจอบอีพ่อ
หนึ่งสองสาม